ที่ฟังไปเนี่ย ขออนุญาต มติชน เขาแก่ <laughs> ผมขออนุญาตมติชนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
มติชนที่แก่จากเรื่องเล่าเช้านี้นี่แหละท่านผู้ชม
คลิปเสียงของเรา แต่มติชนเป็นคนแกะ
เออ ขอบคุณมากเลยมติชน ด้วยความใจความก็คือสจ.โต้งถามย้ำๆว่า
ค่ะ อ่า เอางี้ดีกว่า โกจะเอายังไงกับผม แต่คือด้วยน้ำเสียงที่ต้องยอมรับว่าก็มีอารมณ์นะคะโกรธโกรธ
โกรธโกรธโกรธ
เอางี้ดีกว่า โกจะเอายังไงกับผม โกรู้หน้าที่แล้วกันว่าต้องทำอะไร เวลาโกมีเรื่อง ผมเข้าไปหาโกไปช่วยโกทุกครั้ง
อืม
แล้วคราวนี้ผมต้องเข้าไปหาโกเหรอ ผมบอกโกแล้วว่ายังไง ผมบอกว่าไม่ต้องหาโก โกมีหน้าที่ต้องมาช่วยผมเอง
อืม
โกโทรไปโกจะเอาเงินเท่าไหร่ โกบอกว่าโกลง แต่จะไปหาเสียงให้โต้ง เอางี้โกไม่มีปัญหานะ อืมแล้วมันจะมีเสียงคนอื่นที่มันแทรกขึ้นมาด้วยเพราะว่าในวงนี้มีหลายคนก็จะมีเสียงที่บอกว่า
ใช่มีหลายคนอยู่
แล้วพอนายจะเอาเงิน ผมบอกว่าไม่มี ผมบอกว่านายให้โอกาสน้องมันก่อน ตอนนี้น้องมันหาเสียงอยู่ นายก็บอกแล้วบอกว่านายจะเอากับผม ยี่สิบ ล้าน
อืม
อ่ะ ทีนี้ก็จะมีเสียง บอกอ้าวอยากพูดก็พูดเลย แล้วโทรไปหานายกเขาทุกคน ก็คือเสียงสจ.โต้งอะค่ะ
อืม
เอางี้โก โกจะลงอะลงเลยคำว่าลงน่าจะหมายถึงลงสมัครอะไรไหมคะอ่ะโกจะลงลงไปเลย
อืม
แล้วเราตั้งแต่วันนี้ จะเหยียบที่นี่ครั้งสุดท้ายนะ
อืม
สจ.โต้งบอกนะคะ
เพราะโกเป็นคนพูดว่าหนึ่งผมไปเอาเงินอบจมาตรงไหนชีวิตผมจะบอกให้เงินยี่สิบล้านเนี่ยโกอย่ามาเรียก เพราะเงินยี่สิบล้านผมให้พ่อผมพูดเปล่าว่าโกไม่ลงเลือกตั้ง ฟังเสียงคนที่เราบอกว่าถูกเรียกว่าโกบอกกูไม่อยากเป็นอยู่แล้ว ฝั่งสจบอกว่าผมทำอะไรให้โกบ้างผมทำอะไรให้โกมาทั้งชีวิตผมติดคุกมาโกไม่เคยช่วยเหลือผมเลยผมไม่เคยพูดอะไรสักคำหนึ่งแต่ครั้งนี้ พอผมมีโอกาสที่จะทำผมทำเพื่อใคร แต่ก็โกก็โทรศัพท์ไปหานายกทุกคนโทรไปให้หมดเลยผมแข่งได้หมดเลย และมีคนคนหนึ่งไม่ได้รู้ว่าใคร กูไม่ได้แข่งกับน้องถ้าแข่งกับน้องเราก็แตกกันคะแนนก็ไม่มีอะไรได้หรอก เสียงสจบอกโกคิดลึกๆนะ เวลาโกทำอะไรคิดลึกๆแล้วเสียงปริศนาบอกว่าเรื่องที่แตกหักที่ดินวัด ใครจะมาหักหน้ากันเรื่องที่ดินวัด แค่ที่ดินวัดมันมีอะไรกัน ผมถามน้องเขาบอกว่านายไม่ได้จ่ายค่าเช่าเขาอะไรประมาณนี้แล้วยังไงต่อประมาณนี้ใช่ไหม
อืม อันนี้ของไบร์ทจะเป็นตัวสั้น เดี๋ยวต้องขอตัวยาว
อ่ะโอเคหรือยัง
ค่ะ
อ่ะตั้งแต่ต้นไหม แต่เป็นฉบับที่ซอยแล้วใช่ไหม อ้าว ฟังเลยท่านผู้ชม เอาสมาธิฟังไปพร้อมๆกันเนี่ย
เอางี้โก
กู
โกจะลงโกลงไปเลย
กูไม่ลงหรอก
เอาลงไปเลย
กูบอกกูไม่ลง
และเราตั้งแต่วันนี้นะ จะเหยียบครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ
ตั้งใจมึง
อ่าเพราะโกเป็นคนพูดว่าหนึ่ง ผมไปเอาเงินอบจตรงไหน
มึงบอกว่า
มันติดลบผมก็บอกว่ามันติดลบติดลบ เอาเงินสจไปกี่สิบประมาณหกสิบล้าน
ชีวิตผมอะจะบอกให้โกนะเงินยี่สิบล้านน่ะผมบอกว่าโกจะมาเรียกเงินผมยี่สิบล้านเงินยี่สิบล้านเนี่ยผมให้พ่อ ผมพูดหรือเปล่า
มีความหมายอะไรเนี่ย
ผมพูดหรือเปล่าว่าโกไม่ลงเลือกตั้ง
โอ้โหโอ้ตลอด รับ
กูก็ไม่กูก็ไม่อยากเล่นเป็นอยู่แล้ว
อ้าว ผมทำอะไรมาให้โกมั่ง
การเมืองอยู่แล้ว
ผมทำอะไรให้โกมาทั้งชีวิต
กูก็รู้
ผมทำอะไรมาให้โกทั้งชีวิต
กู
ผมติดคุกมาโกไม่เคยช่วยเหลือผมเลย
แต่กูมึงว่ากูไปดีนั่นแหละ
อ่ะแล้วผมก็ไม่เคยพูดอะไรสักคำหนึ่ง
เออกูไป
และครั้งนี้พอ ผมมีโอกาสที่จะทำอย่างนี้ผมก็ทำเพื่อใครแต่โกก็โทรบอกผู้นายกทุกคน
โอ้มันเรียกเขาโมโหกู
ก็โทรไปไม่เป็นไรโทรไปเลย
ไม่รู้ว่าต้อง
โอ้โห
เอาที่แข่งได้หมดเลยได้
โอ้โหพวกกันสิบล้าน
อ่า
โอ้โหพวกกันสิบล้าน
ได้ไงได้ไงกูจะ
นะ
เอาที่แข่งได้เลยทุกคนแข่งได้หมด
ผมไม่ได้แข่งกับน้องเพื่อผมผมรู้ว่าถ้าผมไปแข่งกับน้องผมก็แตกกันแล้วคะแนนมันไม่มีใครได้หรอก
โอ้ไม่มีปัญหานะผมอะนะผมก้าวมาแล้วโกจะส่งใครแข่งโกส่งเลย
หัวตรงหัวแข็ง
ไปส่งลงแข่งได้หมดเลยส่งได้หมดเลย
กูไม่มีเงินกูต้องหาเงินช่วยมัน
ครับแล้วแต่ส่งเลยเอาแล้วแต่ส่งไปเลย
คนบ้าเหมือนกัน
เอาส่งไปเลย
นายไม่บ้าทำไมอ่ะนายก็
คนบ้าเหมือนกันเป็นคนบ้า
ส่งไปเลยเอาส่งไปเลยส่งไปเลยแล้วจากวินาทีนี้นะแล้วจะหาว่าผมไม่ดีไม่ได้
ถ้าเป็นไรกูก็ฆ่ากูเลย
และจะหาผมไม่ดีไม่ได้นะ
ผมบอกว่ายังไง อยากต่อยแล้วทำไมนายไม่ช่วยปัญหาเสียง
เนี่ยพูดแบบ
อ้าว
บอกหมอโจฉลาดจะต้องมาให้โคหน่อยได้ที่โคก็เดินเดี๋ยวก็จบแล้วบอกกูหน่อย
แล้วทำไมนายไม่พูดเนี่ยประชุมสจเนี่ยทำไมนายไม่บอกเรียกมานายไม่
บอกมาผมบอกมาผมบอกบอกให้ทำ
แต่นายบอกผมว่าไงนายบอกว่า
เฮ้ยจะพูด
กูเดี๋ยวกูเสียชื่อ
โกโทรไปหาโกโทรหาตำรวจลูกน้องผมเมื่อกี้นี้
ผมหาหมดแล้วตอนนี้ผมโทรเนี่ย
อ่าโทรไปหาตำรวจเป็นสายเป็นบอกผมหมด
ผมไม่ได้กลัวไปโทรบอกเลย
แล้วบอกว่าผมอ่ะ ผมทำงานให้มาสี่สิบห้าสิบคน
เออมึงบอกมึงไปมึงก็มึงบอก
แล้วโกนั่งนึกว่ามันจริงหรือเปล่า
ไม่รู้ก็มึงไปรับสารภาพกูบอกกูไม่รู้เรื่อง
อ้าวแต่แล้วจริงไหมล่ะผมทำคนทำคนให้โกกี่คน
ไม่รู้ จริงๆนะเออ
อ้าวผมทำคนจริงยอจริงไหม
กูก็ไปกินมันก็แล้ว
จริงไหมเดียว
มึงก็เข้าไปรับสารภาพ
อ้าวผมไปรับสภาพทำไม
ไปดิ
ผมทำเพื่อใครทำเพื่อโกเปล่า อ่าทำเพื่อโกเปล่า
แล้วนาย
ทำ
แต่โกทำเพื่อผมมาตรงไหน
ทำเพื่อกูอ่ะ
ทำเพื่อไหนทำเพื่ออะไรผมอ่ะ
ทำเพื่อกูแล้วก็พวกกูที่
แล้วโกพูดอย่างแล้วโกโทรไปหาทำไม
อ้าว
ไปหาทุกคนทำไม
โมโหกัน
ก็เงินสิบล้านทำไมไม่บอกผม
ไม่มีความหมายนะว่ากูมันไส้เงินสิบล้านสำคัญสำคัญ
ไปหาคนไปเดินคนไปหาคนไปหาคนนู้นนี้
มีมีคนไหนไม่บอกว่าไม่เอามึงอ่ะที่ไปหาเอามึงทุกคนมีทุก
ใช่ ก็มันเอาผมมาสิเพราะอะไรรู้ไหมโกที่มันเอาผมเนี่ยหนึ่งเพราะผมมาทำงานในโกทุกอย่าง
เออ แล้วกูก็บอกให้ช่วยมึงอ่ะ
เลือกตั้งโกขึ้นตั้งแต่หกโมงเย็นผมเนี่ยตั้งสว่างตอนพัก เขาส่งคนมาฆ่าผมผมต้องหนีไปอยู่ที่โบสถ์
ใครใครใคร ก็อาจจะใช่เราก็อาจจะช่วย
เอาจริงไหมจีจริงว่าคุณนี้ไปอยู่ที่โบสถ์
ช่วยมึงช่วยกูจนนะกูรู้
อ่าแล้วผมถามตรงไหนผมไม่ดี
เออมึงก็ดีทุกอย่างตลอดแต่มึงยังคนต้นตีน
อ้าว แล้วผมถามโกตีตรงไหนผมเคยคุยอะไรกับโก
มันก็ถามลูกพี่มึงสิ
ถามอะไรผมไม่ฟังมันหรอกเพราะมันเป็นพี่ผมเพราะผมไม่ฟังมันหรอกมันจะพูดอะไรเรื่องมัน
ไม่เชื่อก็เชื่อมันสิ
อ่าผมก็ไม่ได้เชื่อมันแต่ผมถามโกเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยถ้ามันจบผมก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมก็มาหาอยู่แล้วโกโกจะเอาอะไรกับผม
ไม่ ไม่แต่
จะเอาชีวิตอะไร
มึงก็ให้เกียรติกูไม่ใช่ว่า
ให้เกียรติยังไงโกจะถามยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปหาเองก็บอกนี่ไปหาไปแล้วบอกไปหาก็กูก็รู้มาตั้งห้าปี
ผมก็รู้ที่ผมอีก
บอกรับก็บอกด้วย
ผมไม่ได้วันไหนแบบไหนนะเอา
เฮ้ยตัดมึงกูจริงมึงก็ต้องเกียรติมา
เอาตอนไหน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 
โอ้ยตัดเอ้ยมึงโทรมากี่
ตอนไหน ที่ไปหาวันนั้นที่คุยกับเก๋วันเดียวนั่นแหละที่ตอนตอนมันพูดเอง
กูไม่รู้อ่ะกูเก๋เก๋มันเคยมาพูดกู
เออ
นี่เอานี่เอานี่เอานี่เดี๋ยวนี้ที่จบนะเอาเอาอันนี้นะอันนี้ได้จบนะ
เก๋ไม่ต้องกูหรอก กูวันนี้กูโทรมาด่าเก๋ วันนี้กูด่าเก๋ด้วยไป
อันนี้จบนะจบนะจบนะเอาจบแล้วไปพูดครั้งสุดท้ายนะ
เออ
โก ต้องรู้หน้าที่ของโกว่าโกจะต้องทำไงกับผม ไม่ใช่ว่าผมทำหน้าที่นะ
ต้องต้องไหน ต้องนะเอาเอาเอาแล้ว
จะช่วยไม่ช่วยกันแล้วแต่
มึงจะทำให้กูช่วยมึงต้อง
พูดตรงนี้เลยเอาเอาแบบแค่นี้ดีกว่าเนี่ย
เรียกผมก็ต้องบอกให้กูไปบอกเอ้ยไอ้ที่ช่วยมันนะ
โกอายุเท่าไหร่
ทำเองกูแปดสิบกว่าแล้ว
ถ้าถึงเวลาผมจ่ายตังค์ใครเป็นคนจ่าย
ทำไม
เบอร์โทรศัพท์อะวันเลือกตั้งอะผมถามนี่มันใกล้วันเลือกตั้งหรือยังได้เบอร์หรือยัง
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว
วันจ่ายเนี่ยใครจะต้องมาจ่าย
ไม่มีกูจะไปรู้ผู้ใจมาบอกมึงบอกให้ตรงเขาทำเองอย่าไปยุ่งกับเขา
วันจ่ายผมต้องเรียกหัวคะแนนมาอยู่แล้วมารับที่ไหน
ก็ที่ผมบอกอย่าไปยุ่งให้นายอยู่เฉยๆดีกว่าเพราะนายก็ไปพูดกับคนทุกวันนี้
บอกอย่าไปยุ่งกับตรงเขาทำเอง ไปทำเองก่อน
ผมไม่เข้าใจอะไรหมดแล้วนะ
พอนายขยับ
โกเนี่ยคอยแค่วันแค่หัวคะแนนมาหาโกแค่นั้นแล้วโกหยิบให้เขาแค่นั้น
ให้เงินหรอกไม่ต้องมาให้กูหรอก
ผมไม่ได้มาให้โกแต่ผมให้โกเนี่ยเป็น
กูอยากมีศักดิ์ศรี
สรุป
คนให้หัวคะแนนผมไม่ได้เป็นคนให้
กูกันหรือเปล่า
สรุปสรุปสรุปนายเดี๋ยวฟังฟัง
พูดหรือเปล่า
ใคร
เขียนกันไปก็เท่าไหร่เดี๋ยวสรุปนายจะช่วยน้อง
ไม่ต้องพูดกูอย่างนี้
มันถึงเวลาหรือเปล่า
มันไหม
ไม่ได้ไม่ต้องพูดไปทุกเรื่องทุกวันทุกไป
นี่เรื่องคุยเรื่องสรุปว่านายจะช่วยน้องมันไหมเนี่ยกับเนี้ย
ไอ้
อ่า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 
พูดกัน
เอารู้รู้รู้ป้าป้าป้าผมรู้แล้วล่ะขึ้นแล้วป้าป้าป้าผมเข้าใจแล้วโกแค่เนี้ยผมจบแล้วถึงเวลาเนี่ยผมก็ต้องเข้ามาเองอยู่แล้วดอกไม้ทุกเทียมผมต้องมาอยู่แล้วโกผมเข้าใจผม
ไม่นายจะช่วยน้องมันไหม
เงินไม่เคยกัน
รู้
กูกูมีที่ดีเป็นผม
รู้รู้รู้แต่โกจำไว้นะ
ที่ทำกูแล้ว ไม่เคยกู
โกจำผมไว้นะ
แล้วมึงไปบอกเขาใจไอ้ก็บอกกูตัวไอ้
ไอ้ไหน
ไอ้บอกเราจะต้องก็บอกผมว่าจะช่วยเขาไหมบอกเขาก็ช่วยแต่บอกมึงก็ไปบอกว่าเดี๋ยวต้อง มันต้องมีสิทธิ์ทุกสิ่งเวลาสิบกว่าปีนะเนี่ยมันพูดจะแบบ
ใครนะ
เขาบอกมึงบอกว่ามันไม่ไม่
ไปโทรหานี่ยังไม่เคยโทรหาเลยสักคำเดียวไม่เคยโทรหาใคร ไม่เคยโทรเอาโกโทรศัพท์ดิไอ้ตำรวจติดตามกูไว้นี่คนอย่างผมนะโกถ้าจะฆ่าคนยังไม่บอกใครเลยผมอยู่กับโกมามีอะไรถึงโกมั่ง
นาย
ผมเคยไหม
นาย
ผมเคยมา
ถามว่าพอทะเลาะกันผมบอกว่าไงแล้วนายมาบอกผมกะล่อนเพื่อไม่ทะเลาะกันเนี่ยนะ
ผมเคยพูด นี่ นี่เงียบไปนะ
เออ
ผมตั้งแต่อยู่กับโกธรมานะผมเคยมาฟ้องเรื่องใครไหม อ้าวถาม ผมไม่เคยทะเลาะเรื่องใคร
ไม่ฟ้องไม่ฟ้อง
ผมไม่เคยพูดเรื่องใคร
แต่กูอ่ะ
มีแต่ผมรับคำสั่งแต่โกอ่ะถามนี่ว่าในตัวโกเนี่ยตำหนิตรงไหนในตัวโกเนี่ยผมมองหมดผมเคยปาแป้งให้โกผมอยู่กับโกมาขนาดนี้โกยังไม่เชื่อใจผมเหรอผมถามนี่ แล้วถึงเวลาเนี่ยโกจะไปโทรทำไมผมถามนี่
มึงมึงต้องมีศักดิ์ศรีใช่ไหม
ผมติดคุกติดตารางไอ้ต่อรองกับผมผมยังไม่รับสารภาพเลยยังไม่เคยพูดเลย
เด็กมันรู้ เขามึงทำมา
แล้วผมทำเพื่อใคร
เอาไปตอนที่เขาว่า
แล้วโกจะไง
ใหญ่โตอยู่บนหลักฐาน
พลังสารไหนใหญ่โตไหน
แต่การ บอกมึงแล้วมันก็
ทุกคดีที่ไปหามาเพื่อใคร ผมไม่เคยมีคดีความผมไปหาเขาเสียเงินมาเพื่อใครผมเคยบอกไหมสักคำหนึ่งโกฟังหูไว้หู
ก็สนใจกัน
ไม่ใช่นะโกแบบนี้ผมเข้าใจแล้วว่าใครทำไงผมรู้หมดอ่ะ โกนั่งอยู่บนบัลลังก์ถึงเวลาผมก็ต้องมาให้หัวแดงมารับอยู่แล้ว มันยังไม่ได้เลือกตั้ง
ถ้ามึง ถ้ามึงให้หัวเนี่ยมึงไป
ผมรู้หมดว่าโกโทรตามทุกหลังเขาถามมาหมดเลยว่าโกไปบอกช่วยโต้มันหมดทุกคน
ถ้ากูบอกช่วย
ก็บอกกันแล้วผมจะทำไงผมก็ดีใจอยู่แล้ว
ก็พูด ก็พูด
แล้วมันได้เบอร์หรือยังนี่นะผมจะบอกให้นะนี่ผมจะบอกให้นะนี่นะผมจะบอกให้นะผมเสียเงินร้อยหรือสองร้อยล้านผมก็ไม่เสียใจหรอก
ก็ น้อง มึงไม่เสียดายเหรอใช่
แต่ผมเสียใจคำพูดโกนะว่าโทรไปเบรกเขาทุกคนถ้าวันนั้นนะถ้าผมไม่ก้าวเข้ามาอยู่ตระกูลวิลาวันนะผมจะไม่เสียใจแต่ผมก้าวเข้ามาแต่โกพูดคำนี้กับผมนะโกจำคำพูดโกไว้นะแล้วผมจะถอยจากวันนี้ไปนะแล้วโกจำคำพูดไว้เลยนะนะว่าโกทำผมก่อนนะ
กูเบรกกูเพิ่งจะเบรกวันเนี้ย เอามึงมาฆ่ากูเลย
ผมไม่ฆ่าโกหรอกผมฆ่าไม่ฆ่าหรอกโก
กูอายุมากแล้ว
ผมไม่ฆ่าโกหรอกถ้าผมทำอ่ะคือว่าผมคนชิบหายแต่โกเนี่ยทำร้ายผมมาก
กูจะทำร้ายทำไม
ผมเนี่ยชีวิตผมเนี่ย
กูประกาศหา
ครอบครัวผมเนี่ย
กูทั้งสองคน
ครอบครัวผมเนี่ยถ้าชิบหายเพราะโก
กูต้อง กูนะ
พี่น้องผมชิบหายเพราะโกหมดเลยแต่ผมไม่เคยพูดสักคำ
มันก็ต่างคนต่างช่วยกันเว้ย
ใครช่วยกันผมถามผมว่ามีมีแต่ผมมีแต่รับกรรมแทนโกหมดทุกเรื่องผมถามโกเวลาโกลำบากเนี่ย ไม่ใช่หมาตัวนี้ที่รับใช้โกกลางค่ำกลางคืนต้องขับรถไป
ก็ใช่
อ่าใช่ไม่ใช่หมาตัวนี้เหรอ
ก็ใช่
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเหรอที่จะทำให้ทุกอย่าง โกสั่งอะไรไม่เคยเกินสามวันชีวิตผมต้องเป็นตาบาปเพราะใคร
ก็ใช่มันทำมาเต็มที่อ่ะ
แต่วันหนึ่ง แต่วันหนึ่ง โก ผมจะ ผมไม่ได้อยากลงนายกอบจแต่ผมอยากถามใจโกธรว่ารักผมไหม
มันมีความหมายนะยอมไม่มีความหมายรับกูเรากูบอก
ไม่มีความหมายแต่ผมถามว่าชีวิตชีวิตผมเนี่ยครอบครัวผมเนี่ย
แต่
ถ้าไม่มีปฏิวัติเนี่ย ครอบครัวผมแดกยังไงจะอยู่ยังไงลูกเต้าผมจะอยู่ยังไงผมโดนคดีฆ่าสิบสี่สิบห้าคดีอ่ะ
ถือว่าโชคดีนะคนเรา
อ่ะผมโชคดีไหมแล้วผมได้กำไรอะไรบ้างในชีวิต
เราไม่ได้
ผมเป็นสจสมัยแรกผมขอชีวิตโกว่า เขาจะ เขาจะอะไรผมเขาจะวิสามัญผม
เออ
และเขาจะให้ผมไปอยู่ต่างประเทศเลือกเอาอยู่ต่างประเทศผมไม่มีตังค์ ผมก็บอกว่าโกผมต้องลงการเมืองนะโกเอาเงินผมสองล้านให้หลานโกให้ยายน้อย
กูได้อีน้อยเราไปอีน้อยมันมีเรา
แล้วผมต้องเสียตังค์ไหม
กูได้ไหม
และที่ที่เขาจะฆ่าผมใครเพราะใคร
ก็รู้จะฆ่าแต่ว่ากูก็กูก็บอกเขากูบอกเขาว่ามึงฆ่าเขาบอก
อ่า
ไอ้วินัยมาหากูบอกว่าเอาไอ้เบิ้มมาเพื่อนกูอะเพื่อนเขาอะ
อ่าถ้าผมถ้าผมจะปีปากพูดไหม
บอกว่า เขาซื้อใครฆ่านะผมจะส่งคนมาผมผมจะเอาตำรวจ
โกนอนนึกดีๆนะ
โทรมาช่วยไม่โทรมา
โกนอนนึกดีๆนะเวลาเลือกตั้งทุกครั้ง ครอบครัวโกเนี่ยขึ้นนอนบ้านสบายหมดตั้งแต่สายสมัยแล้วผมเนี่ยพวกดาบใจพวกทุกคนเนี่ยไม่เคยได้นอนไอ้ตรงไอ้ตึงไอ้ตรงไอ้โต๊ะเนี่ยทุกคนไม่เคยได้นอนสักคนหนึ่ง
เอาก็รู้ว่าช่วย
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
แต่นี่มึงต้องกูต้องมึงยอมความหน้าความบ้า
ผมไม่เคยมีหลงอำนาจ
บ้าบ้า
ผมไม่เคยมีหรอกหลงอำนาจ
ถามไม่รู้สิ
ผมไม่เคยมีคนหลงอำนาจคือไม่ใช่ผมโกดูดีๆมันมีคนหลง
กูเหรอนะ
โกดูดีๆว่าใคร
กูอายุป่านนี้แล้วกูไม่เอารับตีกูก็ไม่เอา เดี๋ยวจะปั้นเขาต้องตีให้เขาตี
คนหลงอำนาจโกว่าใคร
เขาทำงานทำงานให้กูแล้วก็
อาโกดูดิ
สั่งย้ายใครหรือทำงานธุรกิจมาแบ่งกัน
ผมเราเคยหลงอำนาจผมไม่เจอคนได้ที่ยกมือคนหลงอำนาจคือใครโกได้จะรู้คือใครโกก็ต้องรู้
ไม่ว่าใคร
ผมมาเวลาหนีเนี่ยผมถามนี้ผมไม่เคยมานอนบ้านโกเวลาโกโดนอะไรทุกอย่างแต่ผมเนี่ยเดือดร้อนทุกคนทุกทีคนเดียวจริงไหม
ไปรู้ หา ไม่ห่วงเลยแล้ว
บ้านคนคนผมโดนยิงถูกไหม โดนทั้งระเบิดโดนทั้งอะไรเพราะโกหมดผมไม่เคยพูดสักคำไม่เคยปีปาก
ก็ไม่รู้ก็รู้ว่ามึงที่หมดตอนนี้มึงก็มาเริ่มบ้าเลยนะ
มันมาตรงไหนผมถามหน่อยผมมาตรงไหน
ก็ไม่รู้ ทุกคนเลยกูสั่งให้ช่วยมึงไม่มีเพิ่งจะมีวันเนี้ยโอ้โหอ่ะ
โมโหแต่มันใช้ได้แต่มันใช้กับคำว่าต้องโทรด่าหรือด่าผมไม่ได้โทรไปด่าคนอื่นผมบอกโกกี่ครั้งแล้วมีอะไรให้โทรด่าผม
นะ
ผมมารับฟังได้
ไอ้เหี้ย
อ่าคราวนี้ก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร โก อย่าอย่าอย่างนี้นะโกผมขอเถอะเพราะว่ามันไม่ดีโทรกลับไปบอกเขาทุกคนนะโกเพราะโกเป็นพ่อผมโกอย่าทำแบบนี้
บอกว่าอะไรกันจะน่าแล้วกูช่วย
ผมว่าชนะอยู่แล้วผมไม่กลัวหรอกถ้าผมแพ้ผมไม่นี่หรอกผมแพ้ผมก็ไม่เสียดายหรอกเพราะผมได้ได้ได้ลงแล้ว
กับน้อง
ไม่ใช่
ไง
ถ้าโกจะคิดวันนี้ว่าจะแข่งกับผมเดี๋ยวผมก็จะก้าวจากบ้านโกไปแล้วผมจะมีโทรศัพท์กลับมาหาแล้วแล้วแต่โกเลยถ้าโกตัดสินใจวันนี้โกยังมีผมอยู่
กูยังไม่ กูไม่มีตัวแข่งหรอกแต่ถ้ากูจะแข่งแล้วกูส่งอยู่ได้แล้วแล้วกูก็
ก็แล้วแต่โกเลย
มันจะหาเงินยืมไปมันได้
ถ้าไปยืมมาเลยผมไม่ได้ว่าหรอกผมแพ้โกผมก็ไม่เสียใจแต่แต่
ไม่ ไม่ชนะ ง่ายๆหรอก
อ้าวไม่เป็นไรหรอกแต่มันก็ต้องมีการตายเกิดขึ้น
เออมันกู
อ้าวเชื่อเถอะไอ้คนที่โกส่งก็ต้องตายอ้าวเชื่อผมดิเอาดิ
กูไม่ได้กลัวเอา
ก็ลองได้
เขาไม่กลัวตายหรอกทุกคน
ก็ลองดูดิก็ได้แต่โกโกตัดสินใจบอกผมตรงนี้ถ้าโกบอกว่าจะส่งคนลงหรือไม่ช่วยผมแต่ผมจะไปเดี๋ยวนี้
คือส่ง ฆ่าเขาไม่ฆ่ากูฆ่าเขาก็ไม่มีความหมายแล้ว
เดี๋ยวอย่าพูดอย่างนั้น
ฆ่ากู
จากใจลึกๆเนี่ยน้องมันต้องการคำตอบแค่เนี้ย
อาตอบแค่นี้ว่าจะช่วยไม่ช่วยแค่นั้นจะเดินออกจากบ้าน
เออว่า ช่วยน้องไหมนะบอกช่วยน้องปากพวกผมก็จะอยู่กับนาย
ช่วยกันหน่อยมีความสำคัญ ไม่ใช่ไปกู้อ่ะ
แต่ถ้าน้องบอกว่าอยู่ผมก็จะพร้อมที่จะเดินออกจากนายจบ
จบแค่นี้ผมก็ไปแล้ว
เออถ้านาย น้องก็ต้องการฟังแค่นี้แหละไอ้เรื่องอื่นถ้าอะไรผมรับผิดเองจบแต่เอาแค่เนี้ย
ไม่เอาเลยไม่สู้ไปเลยยี่สิบ
ผมจะสู้ไปยี่สิบล้านนั่นแหละยี่สิบล้านที่ไหน
ยี่สิบล้านเนี่ยมันเคยผมผมไม่ได้สักร้อย
เออ ไม่เอาเอาที่ผมว่าสรุปนายช่วยน้องนะ
ไม่ยี่สิบ
เออสรุปนายช่วยน้องนะ
อืม
จะได้จบ
ไอ้สัตว์เลย
แล้วก็
อ่ะท่านผู้ชม
อืม
อืม
<coughs>
ก็จับใจความได้
ค่ะ
คลิปเต็มเนี่ยมันยี่สิบกว่านาที
ยี่สิบสอง
นี่ตัดมาประมาณสักสิบสองนาทีโดยประมาณเอ่อ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่งลงสมัครอบจนั่นแหละ
ค่ะ
ท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็เกิดความขัดแย้งกันขึ้น
ค่ะ
อ่าฝั่งหนึ่งก็แบบหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง ก็อย่างที่ว่า แต่ฟังดูมันเหมือนมีฝั่งของสจ
โต้งเข้าไปด้วย
อยู่ในกลุ่มด้วยนะ
ใช่ เพราะว่ายิ่งประโยคท้ายๆอะค่ะ จะมีบอกว่าน้องมันต้องการคำตอบแค่นี้ สรุปแล้วนายจะช่วยหรือไม่ช่วย คือเข้าใจว่านายน่าจะหมายถึงโกนะคะ
เออ อืม
เออ เนี่ยน้องมันก็ต้องการแค่นี้ น้องน่าจะหมายถึงทางสจ
สจ
ค่ะ
อ่ะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาผบตรกิตติรัตน์พันเพชร พูดถึงความคืบหน้าคดีนายชัยเมธหรือสจ.โต้งปราจีนบุรีถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมและปืนลูกซองเสียชีวิตในบ้านพักที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีของ นายสุนทร โดยพบว่ามีบุคคลที่เกิดในที่เกิดเหตุทั้งหมดเจ็ดคนผบตรบอกนะครับว่าเบื้องต้นได้รับรายงานจากพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนง รักษาราชการผู้จัดการภูธรภาคสอง
ว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดในที่เกิดเหตุนะคะ ไม่ว่าจะปืนกระสุนปืนคราบเขม่าวดินปืน
รวมทั้ง
ให้ดำเนินคดีกับคนที่อยู่ในบ้านทุกคนทุกข้อหาตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ
ทั้ง
เรื่องร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
อืม
เรื่องพรบอาวุธปืน นอกจากนี้ท่านสั่งการให้เอาผิดเรื่องอ้างยี่ซ่องโจรด้วย อยู่ในระหว่างการพิจารณาการสอบสวนของพนักงานสอบสวน
นักข่าวถามว่า
สังคมตั้งคำถามนะว่าขนาดบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นนักการเมืองท้องถิ่นยังโดนกระทำขนาดนี้ และถ้าเป็นประชาชนคนทั่วไปเนี่ยโดนกระทำอ่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีวิธีการสร้างความเชื่อมั่นหรือทำให้ชาวบ้านรู้สึกปลอดภัยอย่างไร
อืม
ผบตรบอกว่าเหตุการณ์นี้อยากจะให้ย้อนกลับไปดูประวัติของผู้ก่อเหตุทั้งหมดก่อน
อืม
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือขัดแย้งกันด้วยเรื่องส่วนตัวมาก่อนหรือไม่
อืม
ซึ่งหลังจากนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะป้องปรามและปราบปรามการเกิดเหตุให้มากยิ่งขึ้นตำรวจมีข้อมูลผู้มีอิทธิพลในแต่ละท้องที่อยู่แล้ว
อืม
จะสั่งการให้ตำรวจในแต่ละท้องที่เป็นผู้รับผิดชอบป้องกันการเกิดเหตุ
อ้าวท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นเสียงล่าสุด
แล้
หรือ
อืม
วจะสั่งการให้ตำรวจใน
ผู้กระทำทั้งหมดก่อน
อ้าว
ส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความ
ชอบ ป้องกันการเกิดเหตุ
เดี๋ยวดู
ผิดที่เกิดขึ้น